สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการซื้อขายทองคำแท่งระบบออนไลน์ของห้างทองเกษตรนะคะ เมื่อคุณลูกค้ามาเปิดบัญชีและวางเงินประกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะได้รับชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่าน จากนั้นให้คุณลูกค้าไปที่เว็บไซต์ทองเกษตรนะคะ ค้นหาคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ทองเกษตรโกล ดอท คอม เมื่อเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์นะคะ กดช่องสีเหลืองเข้าสู่เว็บไซต์ ด้านซ้ายมือนะคะ ใต้โลโก้จะเห็นขีดสามขีด ให้คุณลูกค้ากดเข้าไปนะคะ เลือกคำว่า เอ็ม จี เอ็น Online ใส่ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านที่คุณลูกค้าได้มานะคะ บางทีก็ใส่สองครั้ง บางทีก็ครั้งเดียวนะคะ อันนี้เขาให้ใส่สองครั้งนะคะ เมื่อเข้ามานะคะ ด้านจะเห็นแถบด้านบนหกช่อง ช่องแรกเป็น Gold Online สีเหลืองๆนะคะ สำหรับซื้อขาย ช่องที่สองเป็น พี โอ Real Time สำหรับฝากราคา ช่องที่สาม Report นะคะ จะเป็นรายงานเกี่ยวกับการซื้อขายประวัติการซื้อขายของเรา แล้วก็ Easy Form ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ Profile ก็ไว้สำหรับสามารถแก้รหัสผ่านที่ที่ทางร้านให้ไปคุณลูกค้าสามารถแก้ได้เลยนะคะ แต่ชื่อผู้ใช้ไม่สามารถแก้ได้นะคะ แก้ได้แค่รหัสผ่านอย่างเดียว แล้วก็ช่องสุดท้ายเป็น Log Out คือออกจากระบบอะค่ะ อันนี้มาดูหน้าจอการซื้อขายนะคะ สีเขียวคือซื้อหมายถึงคุณลูกค้าซื้อออกจากทางร้าน สีแดงคือขายหมายถึงคุณลูกค้าขายคืนให้ทางร้านนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการซื้อนะคะ เวลาคุณลูกค้าจะซื้อให้กดไปที่เครื่องหมายบวกหน้าคำว่าซื้อสีเขียวอะค่ะ เขาจะขึ้นว่าคุณเลือกสั่งซื้อประเภททองคำ เก้าสิบหกจุดห้า เลือกจำนวน จำนวนก็ขึ้นอยู่กับลิมิตที่คุณลูกค้าวางนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเงินต่อ หนึ่ง บาททอง สมมุติคุณลูกค้าวางไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็สามารถซื้อได้ สิบ บาท และขายได้ สิบ บาทนะคะ อันนี้สมมติเลือก ห้า บาทก่อน ราคาที่เราจะซื้อตอนนี้ที่หน้าจอขึ้นนะคะ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วกดตกลง ตอนที่เราตกลงอ่ะ ราคาอาจจะไม่ตรงกันนะคะ ตอนนี้เป็น สองเก้าเจ็ดแปดสาม เขาจะให้เวลาเราตัดสินใจ เก้า วินาทีนะคะ ถ้าคุณลูก ลูกค้ายืนยันที่จะซื้อราคานี้ให้กดตกลง แต่ถ้าไม่ยืนยันให้กดไม่ตกลงนะคะ อันนี้ถ้าคุณลูกค้ากดตกลงไปแล้วไม่สามารถยกเลิกหรือแก้ไขได้นะคะ ก็คือต้องยืนยันคำสั่งราคานี้เลยนะคะ ถ้าเรากดไม่ตกลงมันก็จะกลับไปที่หน้าเดิม เหมือนกันการขายนะคะ ให้กดไปที่เครื่องหมายลบหน้าคำว่าขาย เนี่ยคำสั่งเขาก็จะขึ้นว่าคุณเลือกสั่งขายประเภท เก้าสิบหกจุดห้า กรุณาเลือกจำนวนเลือก ห้า บาทเหมือนกัน ตอนนี้ราคาขายได้ สองเก้าเจ็ดหนึ่งสอง กดตกลงค่ะ ราคาเท่ากันนะคะ เหมือน เหมือนเดิมนะคะ เขาให้เวลาเราตัดสินใจ เก้า วินาที ถ้าเราจะยืนยันคำสั่งก็กดตกลง แต่ถ้าไม่ยืนยันก็กดไม่ตกลง กลับไปที่หน้าเดิม เหมือนกันค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่กดตกลงแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขใดๆได้ทั้งสิ้นนะคะ ถ้าสมมติคำสั่งยืนยันไปแล้ว เขาก็จะหัก limit เราไป สมมุติว่าเราขาย ห้า บาท limit ฝั่งขายเราก็จะเหลือ ห้า บาทนะคะ สำหรับการซื้อขายก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูฝากราคานะคะ